สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปตัวตนคนลัคนาพิจิกนะคะ คนลัคนาพิจิก พลังดาวอังคารในราศีกลางธาตุน้ำ ลัคนาพิจิกเป็นราศีที่มีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวเช่นเดียวกับลัคนาเมษ แต่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในเชิงพลังนะคะ เพราะว่า ถ้าเราเปรียบว่าเมษคือไฟที่พุ่งออกไปข้างนอก พิจิกคือไฟที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำ ลัคนาพิจิกจึงถูกจัดอยู่ในราศีกลางธาตุน้ำ เป็นน้ำที่นิ่ง ลึก หนักแน่น และเต็มไปด้วยพลังการเปลี่ยนแปลง ดาวอังคารในพิจิก ไม่ใช่พลังของการปะทะตรงๆแบบเมษ แต่เป็นพลังของความอึด ความทน และความลึก ตำราโบราณมองว่าดาวอังคารในพิจิก คือพลังนักสู้ที่ไม่จำเป็นต้องแสดงออก แต่พร้อมเอาชนะด้วยความนิ่งและความเด็ดขาด คนลัคนาพิจิกจึงมักไม่รีบ ไม่พูดมาก แต่ถ้าลงมือทำแล้วมักทำให้ถึงที่สุด ลัคนาพิจิกเป็นคนที่มีโลกภายในเข้มข้น มีอารมณ์ลึก มีความรู้สึกแรง แต่ไม่แสดงออกง่ายๆ ภายนอกอาจดูนิ่ง ดูเฉย แต่ภายในเต็มไปด้วยการคิด วิเคราะห์ และจับสัญญาณรอบตัวตลอดเวลา เป็นราศีหนึ่งที่ไม่ชอบเปิดใจง่าย ไม่ไว้ใจใครเร็ว แต่เมื่อไว้ใจแล้วจะจริงใจและทุ่มเทมาก เมื่อพลังดาวอังคารในพิจิกถูกใช้ในทางที่ถูกต้อง จะให้คุณลักษณะสำคัญคือ เขาจะมีความอดทนสูง มีความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ มีความสามารถในการฟื้นตัวจากวิกฤต มีการควบคุมอารมณ์ภายนอกได้ดี ตำราจึงโยงลัคนาพิจิกกับบุคคลและอาชีพที่ต้องเผชิญกับความจริงด้านลึกของชีวิต เช่น แพทย์ ศัลยแพทย์ นักวิจัย นักสืบ นักจิตวิทยา ผู้ทำงานด้านการรักษา การเปลี่ยนแปลง หรือการจัดการวิกฤต พลังของพิจิก ไม่ใช่พลังของการเริ่มต้น แต่คือพลังของการเปลี่ยนผ่าน แต่หากพลังดาวอังคารในพิจิก ขาดสติในการกำกับ ความลึกนั้นอาจกลายเป็นความหมกมุ่น ความอดทนอาจกลายเป็นการกดอารมณ์ และเมื่ออารมณ์ปะทุอาจรุนแรงกว่าที่คนรอบข้างคาดคิด ตำราโบราณจึงเตือนว่า ลัคนาพิจิกเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่ลึก ความแค้น ความอัดอั้น และการทำร้ายตัวเองทางใจโดยไม่รู้ตัว สัญลักษณ์ของชาวพิจิกก็คือแมงป่อง แมงป่องไม่ใช่เพราะความดุ แต่เพราะว่าเป็นสัตว์ที่อยู่นิ่งไม่แสดงตัว แต่ป้องกันตัวได้เด็ดขาดเมื่อจำเป็น นี่คือหัวใจของลัคนาพิจิก บทเรียนของลัคนาพิจิกไม่ใช่การปิดกั้นความรู้สึก แต่คือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เมื่อเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกความเจ็บต้องเก็บไว้ ไม่ใช่ทุกความรู้สึกที่ต้องแบก พลังดาวอังคารในพิจิก จะเปลี่ยนจากพลังทำลายภายใน เป็นพลังเยียวยาและแปรเปลี่ยนชีวิต ลัคนาพิจิกไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตเบาๆ แต่เกิดมาเพื่อเข้าใจความลึกของชีวิต และเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังงานค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ